ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าศัตรูตัวไหนใน Flashpoint ที่ทำให้เราเจอแล้วเนี่ยโชคดี โชคดีที่หมายความว่าได้เวลเยอะ ลองเม้นเดามาก่อนแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันเลย โดยมาเจอกับตัวแรกนะครับ ตัวโจรถือปืนพก ตัวนี้จะสู้ง่ายนะครับ เพราะว่าปืนเนี่ยยิงทีละนัด ถัดมาเลยเนี่ยก็จะเป็นโจรถือปืน AK นะครับบอกเลยยิงรัวขึ้น อาจจะต้องใช้ Flash Time ในการช่วยสู้นะครับ ถัดจากนี้อีก 2 ตัวเนี่ยก็จะเริ่มเป็นโจรที่สามารถ one shot เราได้แล้วนะครับ ถ้าหากเราเนี่ยไม่อัพเลือดเลย ซึ่งก็จะเป็นตัวถือ RPG นะครับบอกเลยถ้าเกิดเรากะไม่ดีหรือวิ่งพลาดโดนระเบิดเนี่ย ตัวแตกแน่นอน และสุดท้ายและท้ายสุดนะครับบอกเลยถ้าเจอตัวนี้เนี่ยหวานแน่ แต่ก็อาจจะสู้ยากนิดนึงนะครับสำหรับช่วงต้นเกม นั่นก็คือตัวโจรพลังคลื่นนะครับ หากเราเข้าไปสู้ใกล้ๆเนี่ยเขาจะทำการระเบิดพลังแบบนี้เลย ซึ่งหากใครไม่ยอมอัพเลือดมาเนี่ยบอกเลยตุยแน่ๆ แล้วพอระเบิดพลังเสร็จเนี่ยเขาเนี่ยทำการปล่อยลูกบอลไฟใส่เราแบบนี้เลยนะครับ แรงมากเลยระวังตัวด้วยนะครับ เอาล่ะทุกคนเนี่ยที่ได้ลองไปเล่นแล้วทุกคนเนี่ยชอบเจอโจรตัวไหนสุดก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าหากอยากสู้ตัวง่ายๆเนี่ยก็อย่าลืมอัพ Flash Time ด้วยนะครับเพราะทำให้เวลาที่เรา slow ขึ้นเนี่ยพวกโจรล่อๆจะทำการเคลื่อนที่ช้าลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว